ออกมาแล้วโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วบื้นบื้นบื้นโอ้สุดยอดเลย โอ้นั่งเล่นหน้าบ้านเพลินๆวันนี้ฝนไม่ตก เดินหน้าไป ไม่เดินหน้าเหรอเดินหน้าไป โก้ ไปแล้วแรงไหมแรงไหมเหมือนรถซื้อแกงไหม
ว่าเราเปิดใหม่ว่า
เปิดไมค์เปิดไมค์ restart เปิดฝากระโปรงโชว์ engine ได้ไหม ไหนขอดูช่วงล่างหน่อยที่ช่วงล่างเท่ไหมโอ้ช่วงล่างเท่เลย เปิดฝากระโปรงได้ไหมลูกเปิดดูเครื่อง engine มีเปล่า <laughs> ร้อนแล้วหัวเปียกแล้ว เปิดฝากระโปรงโชว์เครื่อง engine สิ มีไหมมี engine ไหมโอ้นี่มันรถไฟฟ้านี่นะ
ไม่มี ใช่
รถไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่TOYOTA เขามีแบตเตอรี่อยู่ไม่ใช่
เฮ้ย
engine
อ๋อปิด ขับต่อขับต่อขับต่อ บื้น พี่เทียนชอบมากรถบังคับวิทยุ ถอยมาถอยมาบื้อถอยหลังได้ไหม
เอา
อ้าวพี่เทียนปิดสวิตช์หรือเปล่า
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ ไปดูสิสวิตช์ดับหรือเปล่าหรือแบตเตอรี่หมด
ว่าแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า
ไหน
เพื่อกระปิแล้ว
ไฟกระพริบแล้วเหรอ ไฟกระพริบคืออะไร
ว่าแบตเตอรี่หมดแล้ว
แบตเตอรี่หมดซะแล้วงั้นวันนี้เราพอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ
เลยค่ะ
TOYOTA แบตหมดปุ๊บเปลี่ยนมาเป็น ISUZU ISUZU ติดลมเพราะว่าเป็นรถไม่ใช่ four wheel เป็นรถเตี้ยอ้าวไม่เอาอ่ะพี่เทียนต้องยกแล้วรถติดลมแล้ว บื้น ถอย โอ้ยชนตัวเองแล้วโอ้ยถอยถอยถอย ตรงนั้นหญ้ามันสูงพี่ลูก ได้ไหมได้ไหมป้าช่วยป้าช่วยป้าช่วย ช่วยกันช่วยกันโอ้นี่ไง เดินหน้าโอ้โอ้ดิฟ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 
ลงกด ติละลาว
ติดแล้วยกขึ้นทีลูกยกขึ้นเลย
ลงกดดิละ
กดดิฟเลย
ปิว
ปิ้วโอเค ไปได้แล้วอ๋อน่ะไปได้แล้วโอ้ชนTOYOTAแล้ว
ลงกดดิละ
ล้อฟรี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 แล้วโอ้ โอ้คันนี้ไม่เหมาะใช่ไหมไม่เหมาะกับสนามหญ้าใช่ไหม พี่เทียนTOYOTAป๊าป๊าเปลี่ยนฐานให้แล้วเล่นTOYOTAดีกว่า ISUZU ขึ้นไปเก็บเอาTOYOTAเล่นดีกว่า
ระวังแม่อีสุก
ISUZU มันติดอะลูกนี่มันติดเห็นไหมนี่มันวิ่งไม่ได้ล้อมันฝืดนี่ขนาดเปลี่ยนยางโฟวิวแล้วนะ เนี่ยล้อมันติดเห็นไหม เฮ้ย นี่ยางโฟวิวแต่ว่ามันติดไปได้ไหม มันไม่ใช่รถโฟวิวอะลูก
นี่มันรถธรรมดา
ใช่เอาTOYOTAดีกว่าเป็นโฟวิว
อีสุก็เป็นโฟวิงมันจะเป็น โฟโร
มันไม่มีโช้คไงISUZUไม่มีโช้คTOYOTAมีโช้คสูงอ้าวฝืน โอ้ วันอลวนฝนไม่ตกก็เล่นกันหน้าบ้านนี่แหละTOYOTAไปช่วยISUZUได้ไหมช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้เอาถอยถอยถอยอ๋อถอยมาแล้วถอยมาแล้วโอ้ISUZUติดTOYOTAเป็นโฟวิวไม่ติดISUZUเป็นรถทางเรียบ มาช่วยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้จึงช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้อะ ช่วยไม่ได้อะ ช่วยไม่ได้
พลัง
ช่วยไม่ได้ถอยถอยอ้าวถอยแล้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 ว
พลังพลังพลัง
ไม่ได้ลูกติดแล้วพี่เทนต้องยกขึ้นมาต้องหยิบขึ้นมา เอามือจับช่วยเขาขึ้นมาลูกเขาติดแล้วไม่งั้นพัง เดี๋ยวมอเตอร์ไหม้ มา พี่เทนเอาคันนี้ไปเล่นไป คันนั้นเล่นไม่ได้
ไหนมัน
มาเอาคันที่ป๊าเนี่ยป๊าให้เร็วมา
Oh no!
แลกกัน เห็นไหมมันติดลูกอย่าเอาเท้าเตะเดี๋ยวมันพังเนี่ยมันติดเสร็จแล้วมาเก็บข้างบนลูกมันติดแล้วก็เก็บ
นี่มันไม่ติดลง
ปิดสวิตช์เรียบร้อย วางให้ดีครับเดี๋ยวมันพัง
เอา
จะเอาคันใหม่ต้องเก็บของเก่าก่อนนะโอเค เดี๋ยวจะเอาคันไหนเดี๋ยวไปหยิบมาใหม่เอาวางดีๆ
เอาคัน ไหนเอาคันสีเหลือง
โอเค
ลุง
ไป